เมาส์ตัวนี้เรียกว่าเป็นเมาส์ที่คว้าแชมป์มากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ มันคือเจ้าตัวเมาส์ Logitech G Pro ทู Lightspeed นะครับ เป็นเมาส์ที่นักกีฬา e-sport เนี่ยได้ทำการพัฒนาและออกแบบมานะครับ ซึ่งถ้าสมมติใครหลาย ๆ คนได้ติดตามทัวร์นาเมนต์ต่าง ๆ เนี่ย นักแข่งกีฬาหลายคนเนี่ยก็ได้เลือกใช้งานเมาส์ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นเมาส์ไร้สายครับที่เขาใช้เทคโนโลยี Lightspeed นะครับทำให้อาการ delay เนี่ยมันไม่มีเลยนะครับ แถมยังมาพร้อมกับตัว Switch Light Force นะครับที่เขาให้ความแม่นยำทางแสงนะครับ ก็คือเวลาคลิกลงไปทุกครั้งเนี่ยมันจะตอบสนองแบบทันทีนะครับทำให้ทุกการคลิกทุกการยิงเนี่ยไม่พลาดเป้าหมายนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวเซนเซอร์ที่รอบนี้ทาง Logitech เนี่ยได้ใช้ตัวเซนเซอร์ Hero ทู นะครับเขามีความละเอียดสูงสุดถึง สี่หมื่นสี่พัน ดี พี ไอ ด้วยกันนะครับ แถมได้ความเร็วสูงสุดถึง แปดสิบแปด จี นะครับ แถมตัวนี้นะครับ ตัว Response ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์หรือว่า หนึ่ง millisec เท่านั้น ตัวแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง หกสิบ ชั่วโมงนะครับ และถ้าสมมติปิดไฟ อาร์ จี บี เนี่ยใช้งานได้ถึง เก้าสิบห้า ชั่วโมง ที่สำคัญเลยเข้ามาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์นะครับที่สามารถปรับแต่งความละเอียดของตัวเมาส์เนี่ยได้แบบอิสระนะครับ สามารถเซตกำหนดค่าโปรไฟล์ของตัวเมาส์เนี่ยแล้ว memory ไว้ที่ตัวเมาส์โดยที่เวลาเราย้ายเครื่องไม่ต้องไปตั้งลงซอฟต์แวร์ใหม่ที่สำคัญเลยก็คือไฟ อาร์ จี บี เราสามารถปรับแต่งได้แบบอิสระ เราอยากจะเซตตรงไหนปรับตรงไหนเพื่อให้ใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เราก็สามารถ setting ได้ใครที่กำลังหาเมาส์ระดับ e-sport ผมแนะนำเลยครับ นี่คือเจ้าตัว Logitech G Pro ทู Lightspeed ครับ